วันนี้จะมารีวิวสายชาร์จโทรศัพท์ ยี่ห้อนี้ ดีมากๆ เป็นปีแล้ว ยังไม่พังเลย Type C เวลาเสียบเนี่ยจะมีไฟเขียวๆตรงนี้ติดอยู่ ทนทานมากเลยดูสายดิ เนี่ยใครชาร์จไม่ติดเนี่ยชาร์จไม่เข้านะ ถอดตรงนี้ออก มันจะมีฝุ่นอยู่ในนี้ ใช้แป้งสีฟันหรือไม้จิ้มฟันก็ได้ ทุบให้มันเป็นแบนๆอะ แล้วเขี่ยฝุ่นในเนี้ยออก ฝุ่นเนี่ยมันจะทำให้ชาร์จไม่ติด หรือไม่เอาปากเป่าเนี่ย เป่าลมออก เป่าฝุ่นอยู่ในเนี้ยเนี่ย ฝุ่นมันเกาะเข้าไปในนี้นะ มันทำให้ชาร์จไม่ค่อยติด ไม่ต้องไปซื้อหัวใหม่หรอก เนี่ยแก้ตรงเนี้ยฝุ่นมันเยอะ และสายชาร์จเนี่ยดีมากๆ ยี่ห้อนี้ สั่งจากต่างประเทศเอา ประเทศจีนมั้ง ดีมากเลยไทซีเนี่ย ซื้อมาสองอันเลย เป็นปีแล้วยังไม่พังเลยอยู่ ซองเป็นงี้ ทน ซื้อแบบอื่นพังไปหลายเส้นแล้ว อันนี้เส้นเดียวใช้เป็นปีเลยยังไม่พังเลย อย่าลืมปัดฝุ่นตรงนี้ออกเนี่ย มันติดอยู่ในนี้